สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูดิสเบรคหลังนะครับ ดิสเบรคหลังของคลิก ร้อยยี่สิบห้าเลี้ยวยี่สิบห้าป่ะพี่เออร้อยยี่สิบห้านะครับวันนี้เอาไปลองหมุนรอดู ผม อ๋อลื่นดีนะนี่นะ อ่าลองเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกย่ำย่ำเบรกก่อน เดี๋ยวเขาไม่เชื่อย่ำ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  อ่า อ่าปล่อยเบรกปล่อยเบรกด้วยปล่อยเบรกลงหมุนอย่างเดียว โอเคนี่นะ นะครับนี่เบรกก็จะเป็นแบบนี้นะก็คือ ก็รีบๆทำนั่นแหละนะครับก็ชุดเบรกชุดนี้อยู่ ห้าพันห้าร้อย นะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะเนี่ยก็จะเป็นงานเชื่อมแบบนี้นะอาจจะมองไม่ชัดหรอกเพราะว่า ใส่ท่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ นะมองด้านหลังจะอยู่แบบประมาณนี้นะ เอาแต่รถมานะครับลูกค้าเอาแต่รถมาพอนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะตามนี้เลยนะครับผม เนี่ยส่วนปั๊มบน ก็จะเป็นปั๊มตัวนี้ตัวนี้ ปั๊มตัวสี่เหลี่ยม นี่เลยนะครับผม ของ อาร์ ซี บี นะปั๊มยี่ห้อนี้ใช้ดีใช้ทนนะครับใช้ดีแล้วก็ใช้ทนด้วย ไม่ค่อยแข็งนะมันจะนุ่มๆแบบ มันจะกลางๆอ่ะมันจะแข็งก็ไม่แข็งนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะจะกำดีกำแล้วอยู่ดีมากๆเลยแบบนี้นะ เนี่ย ถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับสั้นๆนะประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีนี่แหละนะครับ พี่เขาใส่รถกระบะมานะเนี่ย โอเคเดี๋ยวยกขึ้นรถกระบะก่อนครับเอาตามนี้นะ เออนี่ นี่วันนี้ไปแล้วว่าจะมาช่วยยกรถ
เขาบอกไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องนี่มีบันไดมานะ
ลงทุนซื้อบันไดเลย
เออลงทุนซื้อบันไดนี่เขาบันไดมาเองเลยนะครับ เขาใส่กระบะคันนี้นะครับมานี่นะ นี่เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ยกรถขึ้นรถมาแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย มาปุ๊บก็อาจจะกลับได้เลยนะครับผม พี่เขามัดอยู่ ถ่ายย้อนแสง นะครับข้างๆก็ได้อะ หน่อยหนึ่งโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะไปแล้วนะครับ